You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ เอาสนามเบเบด แบบงบประหยัดมาให้ดูกันครับ เป็นสนาม ที่ทำขึ้นมา ไม่ได้เชิงเลียนแบบนะ มันก็ ทำขึ้นมาสำหรับ BEYBLADE X เนี่ยครับ แต่เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง แล้วก็มันจะมีแบบที่เหมือนของแท้เลยก็มี ที่รูปทรงเป็นของแท้แต่ก็ ผมว่าของแท้ดีกว่าครับ ของเทียม ไอ้ที่มันทำมารูปทรงเหมือนของแท้ ตัวลายเฟืองเนี่ย มันจะ เป็นแบบ กิฟล็อกอะเอามาเชื่อมต่อกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าระยะเฟืองมันจะพอดีหรือเปล่านะครับแต่อันนี้ ผมลองดูแล้วนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของแท้นะครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่ BEYBLADE X แท้นะเป็นเบเบดจีน ก๊อปมาครับ แต่ลายเฟืองเนี่ย พอดีกับไอ้รางอันนี้เลย เนี่ย ขบเข้ากันพอดีแล้วก็งานนะครับงานของ สนามตัวนี้เป็นพลาสติกหนา ไม่ใช่พลาสติกแบบบางๆกะโหลกกะลาทั่วไป ของก๊อปเนี่ย ถ้าถูกๆนะครับถูกมากๆอ่ะถูกจนเกินไปเนี่ย มันจะเป็น พลาสติกแบบขึ้นรูปอ่ะ แบบบางๆครับ อันนั้นนะแม่งไม่ work แล้วก็บุบง่ายด้วย อันนี้พื้นผิวมันก็ ไม่ได้ลื่นจนเกินไปนะครับเป็นพื้นผิวพลาสติก ด้านๆแต่ก็หมุนดี ตัวลายเฟืองเนี่ยเข้ากันได้ดีครับ นะครับ แล้วก็มี action ที่มันเกาะลายไป แล้วก็กระเด้งลงมา มีอยู่ action นะมีอยู่ ถ้ามันตีกันนะครับเวลาชนกันอ่ะจะปีนลายมาเด้งหากัน ได้อยู่ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ ไม่รู้ว่ามันจะ ปีนลายมาชนให้ดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อน แต่ที่ test ดูอะ ใช้ได้เลยลายเลยอะไรเนี่ย ส่วนเบเบดแท้เดี๋ยวผมจะ รอให้มันมีโค้ดส่วนลดก่อนนะครับจะสั่งมาสัก 2-3 ตัว จะมาลองลายเนี่ยว่ามันเฟืองมันพอดีหรือเปล่า ไอ้พวกนี้มันของเทียมไงของจีน แต่ลายมันเนี่ยพอดี ลายเฟืองเนี่ยเข้ากันพอดีเลย แล้วก็ของแท้ก็มีนะ แต่ผมสั่งมาแค่ตัว เบเฉย แค่ตัวเบเบดด้านบน ชุดล่างไม่มีครับ <laughs> ชุดล่างมันแยกขาย อันนี้เป็นมือสองนะครับ อันนี้แท้ แต่มันใช้ด้วยกันได้นะครับ เนี่ย ชุดเบเบดข้างบนเป็นของแท้ ชุดล่างเนี่ยของเทียมใส่ด้วยกันได้ พอดีเลย แน่นเลยครับ ลองแล้ว ก็มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ พวกของเทียมเนี่ย ถึงแม้มันอาจจะไม่ปลอดภัย มีสารตะกั่วอะไรเยอะขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะ ที่เขาพูดกันเนี่ย มีสารตะกงสารตะกั่วอะไรเนี่ย แต่สำหรับผมเนี่ยมัน จิบจอยไปแล้วครับ ไอ้พวกสารตะกั่วเนี่ย ผมจับ ตะกั่วถ่วงล้อ ตะกั่วหัวแรงเนี่ย จับเยอะกว่านี้อีก มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับน้องๆที่ งบไม่ถึงนะครับ มีงบน้อยแต่อยากเล่น ก็จะไปพวกงานจีนกัน เราก็ไม่ว่ากัน เพราะว่า ต้นทุนของเราเนี่ยไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าอยากปลอดภัยอยากได้ของดีจริงๆเนี่ยก็ของแท้ครับ ของแท้มันจะประมาณ400กว่าบาท เริ่มต้นที่400กว่าบาทนะครับ ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็จะไม่ถึง400 400ขึ้นไป จนถึงหลักพันก็มี ถ้าเป็นตัวแบบดีๆหน่อยนะ ตัวแร่ๆ ตัวเก่งๆเนี่ยก็จะแพงหน่อย ครับ เดี๋ยวจะชูดให้ดู อุ้ย ชิบหายร่วง เดี๋ยวลองดูก่อน ว่ามันจะปีนลายให้ดูป่ะ เรียบร้อยเลย ไอ้นี่มัน พยัคฆ์ขาว น่าจะใช่นะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะพยัคฆ์ขาวไอ้ตัวเนี้ย เรียบร้อยเลยพยัคฆ์ขาว ไอ้ตัวนี้หมุนโคตรดีเลยเนี่ย ลองอีกทีหนึ่ง ผมไม่อยากชูดแรงนะครับ มันกระเด็นกระจุยกระจาย แล้วตัวชูดแม่งไม่ค่อยได้เรื่องเลย มันชูดไม่ลง มันติด นั่นไง เห็นไหม กระจุยกระจาย หักหรือมั้งเนี่ย ยัง ใช้ได้อยู่ครับมันไม่ได้หัก แม่งเสือกทำมาให้ถอดได้ มันสวมมันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็หลุดอีกเนี่ย ชุดแรงๆอ่ะ ไอตัวเนี้ยหมุนดี แม่งหมุนโคตรดีเลยตัวสีน้ำเงินเนี่ย ผมไม่อยากชูดแรงแล้วมันอย่างนี้เนี่ย <laughs> ชูดแรงแล้วแม่งกระจุยกระจาย เดี๋ยวจะประกอบ เบแท้ดู นี่ตัวนี้ ใส่กับ ชุดล่างนะครับชุดล่างของเทียม ผมก็จำชื่อไม่ได้ละมัน เรียกว่าอะไรมั่งวะ เรียกบิด ไอ้นี้น่าจะบิดมั้ง ผมก็เพิ่งเล่นได้2 วันเอง BEYBLADE X เนี่ย ชื่อตรงกลางนี่เรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เนี่ยเข้ากันได้ พอดีเป๊ะเลย ลองหมุนดูกัน มันกระจายอีกแน่เลย กระเด้งออกไปเลย แม่งหมุนโคตรดีตัวน้ำเงินเนี่ย ตะกี้เห็นมันวิ่งไหม ลายวิ่งปู๊ดแล้วก็มาเด้งแม่งเด้งตัวเองออก กระเด้งตัวเองออกไปข้างนอก แจ๋วเลยไวตัวเนี้ย นี่หมุนไม่ดี มันถ่วง ไปข้างเดียว แล้วเวลาหมุน มันจะสั่น นะครับเดี๋ยว ลองเล่น ของแท้กับไอตัว อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ นกหรือเปล่าวะ ตัวหาอะไรไม่รู้ครับไอตัวเนี้ย ศูนย์ถ่วงมัน มาอยู่แถบเดียว มันจะหมุนแปลกๆหมุนเด้งๆไงไม่รู้ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู มันโดดๆเด้งๆนะครับ แล้วก็กระเด้งออกไปเลย อันนี้ผมเปลี่ยน ตัวล่างใหม่ เรียกบิดหรือเปล่าวะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยครับมันเรียกอะไรบ้างเนี่ย ไอ้ท่อนกลางกับไอ้ตัวล่างเนี่ย แล้วแม่งมีหลายแบบมากเลย ไอ้หัวนี้มันไม่ค่อยปีนลายนะครับ ไม่ค่อยปีนลายไอ้หัวกลมเนี่ย ถ้าให้ปีนลายต้องอันนี้ หัวที่มันมีรูตรงกลาง อันเนี้ย มันจะปีนลาย เดี๋ยวชุดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับให้เดี๋ยวจะปิดคลิปละ คลิปนี้เอาสนาม ราคาประหยัดมาให้ดูกันนะครับ เผื่อใครสนใจ เฟืองลายขอบสนามมันโอเคเลย ใช้ได้นะครับ แม่งโคตรรุนแรงเลยวะ มันเอาไว้โจมตีหรือเปล่าไว้ตัวเนี้ย มัน กระโดดกระเด้งอะไปกระแทกกับตัวอื่น มันไม่ต้องเหวี่ยงลายเลย แต่มันหมุนได้ไม่นานนะครับไอ้แบบเนี้ย มันดีดไอ้ตัวนี้สักกระเด็นออกมาเลย อีกสักหนึ่งทีครับ เดี๋ยวเบแท้ ด้านบนนะด้านบนแท้เอามาสู้กับไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวใส่สายก่อน ถ้าดึงเต็มแรงเนี่ย กระจุยแน่ กระเด็นออกอะ นี่ขนาดไม่แรงเท่าไหร่นะ ต้องทำบังเกอร์เล่นอะไรเงี้ย แม่งเหวี่ยงกระเด็นออกมาข้างนอกเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ จะหาเบแท้มา รีวิวดีกว่า แต่ก็แพงแม่งไม่อยากเล่นเลย หมุนนานตั้งแต่เดือนนี้ เจอใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ ลืมบอกใน Shopee นะครับ สนามเนี้ย มีขาย Shopee BEYBLADE X รูปทรงเนี้ย อันนี้สั่งจากในไทยนะ